สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะช่องของเรามีคำทำนายแม่นๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆโดยมีการเช็คง่ายๆนะคะ จากลักษณะของ นิ้วหัวแม่มือนั่นเองนะคะ นิ้วหัวแม่มือนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ทางด้านซ้ายหรือขวานะคะ ซึ่งจะสามารถบอกได้ว่า เรานั้นนะคะมีความสามารถพิเศษด้านใดบ้างนะคะ ส่วนจะมีวิธีการสังเกตอย่างไรนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะสังเกตที่ นิ้วหัวแม่มือนะคะ ที่อยู่ทางด้านซ้าย ถ้าใครมี อยู่ด้านซ้ายก็ดูที่ข้างซ้ายนะคะ หรือมีทั้งสองข้างก็ดูทั้งสองข้างเลยนะคะ หากปรากฏเป็นเส้นนะคะ คล้ายดวงตานะคะ ก็คือตามลักษณะดังภาพ ตามนี้นะคะ นี่ค่ะ เป๊ะเลยนะคะ เขาเรียกว่าดวงตาวิเศษนะคะ ถ้ามีลักษณะดังภาพนะคะ เขาว่ากันว่าจะเป็นคนที่มี พลังงานวิเศษ ที่ไม่ใช่แบบซูเปอร์ฮีโร่นะคะ แต่หมายความว่าคุณจะเป็นคนที่มี ประสาทเฉียบคม หรือง่ายๆคือสัมผัสที่6สัมผัสที่6ก็คือ เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ นำมาซึ่งอะไรแรงบันดาลใจให้แก่บุคคลอื่นนะคะ ทำให้พวกเขานะคะอยากที่จะอยู่ใกล้ชิดติดตามเรา นอกจากนี้นะคะคนที่มี ดวงตาวิเศษนะคะ ยังเป็นคนที่มีความจำเลิศ ใครที่ให้สัญญาอะไรกับ เขาไว้นะคะเขาจะไม่มีทางที่จะลืมง่ายๆแน่นอนนะคะ และยังเป็นคนที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดาย อันนี้คือข้อดีนะคะ นั่นก็เพราะว่ามือซ้ายนะคะ ถ้ามีอยู่ข้างซ้ายก็คือถือว่าเป็นศูนย์แห่ง ความรู้สึกนึกคิดนั่นเอง นะคะ ดิฉันนะคะก็อยากจะฝากนะคะเพื่อนๆนะคะในเรื่องของดวงชะตานะคะซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเราก็ควรใช้วิจารณญาณในการอ่าน ในการรับชมหรือรับฟังทั้งนี้นะคะการกระทำของเราทุกๆอย่างนะคะมักจะเป็น ตัวกำหนดชะตาชีวิตของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรมีสติและดำเนินชีวิตอย่าง ไม่ประมาทนั่นเองนะคะ สำหรับช่องของเรานะคะ ก็ขอจบการ นำเสนอคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะ จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวอะไรนั้น มารอติดตามชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ